그렇게 쫑알거리면 확 덮친다.
เอามานี่
เอาขึ้นมาจะดูซีรีส์
ซีรีส์ดูตอนไหนก็ได้ขอดูบอลได้ปะดูพรีเมียร์บอลสดอะ
โอ้ยจะดูซีรีส์ พี่นุ้ยดูอะไรอ่ะ
อ๋อ ชุดแต่งงานพี่อ่ะเขาเพิ่งทำเสร็จเขาก็เลยส่งมาให้พี่ดู
ดูด้วยดูด้ว
เอาสิ
ย
เป็นไง ชุดแต่งงานพี่สวยไหม
สวยดิพี่
เฮ้ย เอาจริงดิ สวยจริงเปล่าอ่ะ
ก็สวยค่ะ
ฝน ชุดพี่ไม่สวยหรอ
คือฝนว่ามันเรียบไปหน่อยค่ะไม่ค่อยเหมือนชุดเจ้าสาว
หรอเพราะ พี่ชอบเรียบๆอ่ะ
อ๋องั้นดีเลยเรียบๆก็ดีเนาะ
กันช่วยดูชุดที่พี่หน่อยสิ
โอ้สวยดีพี่สวย
เอาจริงๆดิตั้งใจดูหน่อยสวยเปล่า
โอ้พี่สวยมากสวยมากเลยพี่
ไม่จริงใจเลยกันน่ะ
แล้วแฟนพี่เขาว่าไงมั่งอะ
แฟนพี่เขาก็ตามใจพี่อะสิเขาบอกว่าเรื่องชุดอะนะก็แล้วแต่พี่เลย
ตั้งงั้นก็โอเคนี่พี่ชอบก็โอเคแล้ว
ฝนคือแล้วฝนว่าชุดเจ้าสาวต้องเป็นยังไงอะ
อ่ะยืมแป๊บ
เอ้าเฮ้ยยังไม่จบครึ่งแรกเลย
แป๊บเดียว
ไง
อ่ะนี่ชุดแต่งงานฝนต้องเป็นแบบนี้
นี่หนักขนาดเซฟรูปไปเลยเหรอ
เขาเรียกมองการไกลวู้
โอ้โห มันจะมองไกลมองใกล้ๆกันไหมล่ะหาแฟนให้ได้ก่อน
เดี๋ยวได้นะ นี่เลยพี่นุ้ย
หรอ อุ้ยมันดูเป็นดาราฮอลลีวูดเกินไปเปล่า
ไม่หรอกพี่นี่มัน reference อะพี่ดูของจริงนี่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  อ่ะ ชุดแต่งงานควรจะต้องเป็นสีชมพูตัดกับขาวแล้วก็ใช้ลูกไม้หางต้องยาวๆนะพี่เด็กถือได้4 คนเลย
เฮ้ย ฝนมันไม่ดูเวอร์ไปหรอเยอะไปเปล่าเนี่ย
ไม่พี่นุ้ยผู้หญิงเราแต่งงานในชีวิตครั้งเดียวพี่
ไม่เวอร์น้อยอ่ะเวอร์มากเลยเสร็จแล้วใช่ไหม ดูบอลต่อแล้ว
อยู่นี่เฮ้ย พี่นุ้ยเป็นไรอะคะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
ร้องไห้แล้วบอกว่าเป็นไรนะ เป็นชัวร์
สวยอะ
สวัสดีครับทุกคนจะมีขนมมาฝากเพียบเลย เป็นไรไปครับพี่นุ้ย
ก็แฟนพี่สิ ปากบอกว่าตามใจพี่อะแต่พี่ขอแค่เนี้ยก็ไม่ให้
แล้ว พี่นุ้ยอยากทำอะไรครับ
พี่อยากเปลี่ยนชุดเจ้าสาวอะ
เฮ้ยจะทันเหรอพี่นี่มันก็ใกล้ถึงวันแต่งงานแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นไง เจมส์พูดเหมือนแฟนพี่เลยอะ
แล้วทำไมอยู่ดีๆพี่นุ้ยถึงอยากเปลี่ยนชุดแต่งงานนะครับ
เฮ้ย
นี่เลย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  ตัวดี ตอนแรกพี่นุ้ยเขาอยากให้ชุดเจ้าสาวแบบเรียบๆใช่ป่ะผลน่ะไปบิ้วอะไรไม่รู้ บอกชุดเจ้าสาวต้องฟูฟ่องฟูฟ่องฟูฟ่องนุ้ยเขาเลยเขวเลยเนี่ย
ไม่ใช่ฝนแค่บอกว่าถ้าเป็นฝนเนี่ยฝนก็อยากได้แบบนั้น
นั่นนะเขาเรียกบิ้ว
ไม่ได้บิ้วไม่
นั่นแหละอย่างนั้นเขาเรียกบิ้ว
เอ้ยพอแล้วจะเถียงทำไมเนี่ย พี่นุ้ยครับไหนผมขอดูชุดแต่งงานได้ไหมครับ ก็สวยดีนี่ครับเหมาะกับพี่นุ้ยมากเลย
จริงเหรอ
จริงดิพี่ พี่นุ้ยผมจะบอกอะไรให้นะ ถึงวันแต่งงานเข้าจริงๆ ไม่ว่าเจ้าสาวจะใส่ชุดอะไรแต่ความสุขต่างหากที่เป็นชุดที่สวยที่สุดของเจ้าสาว พี่นุ้ย ยิ้มไว้นะเจ้าสาวหน้าบึ้งเนี่ยไม่สวยหรอก
พูดอย่างกับเคยแต่งงานอย่างนั้นแหละ
ก็เคยอยู่แล้ว อ๋อก็ เคยในละครไง
พี่ว่า พี่ต้องโทรไปขอโทษเขาซะหน่อยอ่ะ ใส่ไปเยอะเลย เออ นี่ เดี๋ยวเจมส์จะไปเกาหลีแล้วนี่
เออใช่พี่นุ้ยก็ อีกไม่กี่วันเองครับผมต้องขอโทษพี่นุ้ยจริงๆนะครับที่ผมไม่ได้ไปงานแต่งพี่นุ้ยเลยอ่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรแต่งานแต่งฝนเนี่ยต้องไม่พลาดนะ อุ้ย ลืมยังไงพี่ก็ไม่พลาดอยู่แล้วพี่เป็นเจ้าบ่าว
อ่ะ มีไข้ไหมเนี่ย
ฉันไม่เคยเจอใครไม่ขวาไม่ซ้ายไม่สมบูรณ์ไปไม่มองแค่ร้ายหรือเอาแต่ใจแต่มีอะไรไม่ธรรมดา ฉันไม่เคยเจอใครไม่เร็ว